สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง BlueFlame Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox Map Reaper สอง เนาะก็วันนี้จะมาสอนฟาร์มวิวนะครับ เป็นแบ่งออกเป็น สอง part นะครับ ก็คือ หนึ่งถึงห้าสิบ กับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะว่าเกมเนี่ย เป็นเกมจากเรื่องอนิเมะเรื่องบีทเทพมรณะเนาะซึ่งในเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ เผ่านะครับ ก็คือ Hollow ยมทูตอ่าควินซี่ครับ อีกเผ่าก็เป็นเหมือนมนุษย์ก็สามารถไปสุ่มเผ่าได้นะครับ โดยใช้เงิน ห้าพัน ซึ่งการที่จะสุ่มเผ่าเนี่ย ตัวเกมมีโค้ดนะครับ มีโค้ด เดี๋ยวจะแจกโค้ดตรงคอมเมนต์หรืออ้อไม่ ใต้ใต้คลิป ใต้คลิป อ่ะแจกโค้ดใต้คลิปนะครับ ก็คือถ้าเรารีเผ่าเงินจะหายเนาะ ค่อยๆใส่นะครับ ถ้าเรารีเผ่า รีเผ่าปุ๊บเงินหาย แต่ถ้ารีอย่างอื่นเนี่ยเงินจะไม่หายเนาะ ก็อย่าไปใช้เปลืองๆนะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับ อธิบายเรื่อง quest ก่อนเนาะ ไปกัน quest ส้มที่เห็นตรงนั้นนะครับ เนี่ย quest ส้มตรงนั้นนะครับ จะเป็น quest ที่ทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เป็นเนื้อเรื่อง quest เขียวคือ สิบสอง ชั่วโมง quest ม่วงนะครับ quest ม่วงเป็นรายชั่วโมง แล้วก็ quest ฟ้านะครับ เป็น quest ที่ทำได้เรื่อยๆเนาะ แล้ว quest ควินซี่จะเป็น quest ส้มเหมือนกันครับ อ่า พอมานะครับ เวลแรกนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ตัวนี้เนาะ พอมาปุ๊บเวลแรกไปนี่นะครับ วิ่งมาตรงนี้เลย นี่ครับ ส่ง quest ที่คนนี้นะครับ แล้วเราก็รับ quest ต่อมาครับ จะให้เขาจะให้ฆ่า Hollow ฆ่าตรงนี้นะ พอเราฆ่า Hollow เสร็จปุ๊บ เราก็วิ่งต่อมาทางนี้ครับ นี่ครับ มาที่ตัวนี้ เขาจะให้ฆ่า Wing Hollow พอเราฆ่า Wing Hollow เสร็จนะครับ ให้เราวิ่งมาวิ่งกลับนะครับ วิ่งกลับ นี่ครับ ตรงถ้ำเนี่ยครับ ตรงนี้ เขาจะให้ค่าเป็น Claw Hollow กับ Savage Hollow นะครับ พอเราทำเสร็จนะครับ เราจะต้องวิ่งไปด้านหลังนี้เนาะ วิ่งอ้อม วิ่งอ้อมเลย นั่นนะครับ ตรงนั้นครับ บนเขา วิ่งอ้อมมานะครับ เป็นบนเขานี่นะ ตรงนี้ เรา quest ที่คนนี้นะครับ รับเสร็จปุ๊บ เขาจะให้ฆ่ากับ Hollow Ash Hollow นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ สามารถเดินขึ้นไปได้เนาะ ขึ้นไปบนเขานะ ขึ้นไปบนเขาจะมี quest ฟ้านะครับ quest ฟ้าหนึ่ง quest เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูเนาะ นี่นะครับ quest ฟ้าหนึ่ง quest นะ จะเป็น quest ที่ให้สู้กับซาเวดแล้วก็คอแล้วกับวิงนะครับ แต่ผมแนะนำเนาะ ยังไม่ต้องขึ้นมานะครับ ถ้าถ้าฟาร์มตัวนั้นเสร็จยังไม่ต้องขึ้นมานะครับ เราไปทำ quest ต่อไปก่อน ส่วนตัวนี้ตัวแจกเวลนะ ตัวแจกเวลจะมาเลยก็ได้ แต่ผมแนะนำว่ายังไม่ต้องขึ้นมาตามเมื่อกี้เนาะ พอเราทำ quest ตัวนั้นเสร็จนะครับ ให้เราวิ่งมา วิ่งมาทาง Hollow อะธรรมดาเลยครับ ออกมาทางเดิมนะ พอเราออกมาทางเดิมเสร็จใช่ไหมครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายเนาะ ให้เราเลี้ยวซ้าย วิ่งไปทางซ้ายรัวๆครับ เฉียงซ้ายไปเรื่อยๆ นี่นะครับ จะเป็น quest ของตัวนี้ เขาจะให้ค่าตัวด้านบนเนี่ยครับ พอเราฟาร์มเสร็จแล้วก็กลับเฉียงขวาไปที่เดิมครับ เฉียงขวามา แล้วจะเจอ quest ตรงนี้นะ quest ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำ quest ตรงนี้เสร็จนะครับ ถ้าใครมี fast step นะครับ fast step นี่เนาะ นี่ครับ fast step นะครับ up speed ปุ๊บ fast step fast escape แล้วก็มาเนี่ยปลดแถวเนี้ยครับ แถวนี้ ปลดให้มาเป็นสิบครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ แค่แถวนี้เนาะ สุดที่ตรงนี้นะ สุดที่ตรงนี้ ถ้าสุดแค่ตรงเนี้ย สามารถมารับ quest ม่วงนี้ได้นะครับ quest ม่วงตรงนี้เป็น quest วิ่งแข่งนะครับ จะใช้ตอนเลเวลที่สิบเจ็ดได้นะครับ เขาจะให้เราวิ่งแข่งกับตัวเขาเองเนี่ย ก็คือวิ่งไปนะครับ วิ่งไปวิ่งไป นะครับ วิ่งให้ถึงฝาท่อตรงนั้นนะ อุโมงค์เนาะ อุโมงค์ อุโมงค์ วิ่งถึงอุโมงค์นะครับ จะได้เวล พอเราวิ่งแข่งเสร็จนะครับ ก็มาที่ quest นี้เนาะ ส่วนใครที่เวลไม่ถึงก็มา quest นี้ก่อนก็ได้นะครับ พอเรามาที่ quest นี้เราก็จะสู้กับตัว student เนี่ยนะครับ ฮาคุดะ student หรือ master เนาะ พอสู้เสร็จปุ๊บเราวิ่งมาด้านหลังนี้เลยครับ นี่ครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ให้เขาจะเป็นให้สู้กับชิไค อ๋อ เป็นชิไค user ชิไค user ก็ตอนเนี้ยถ้าเวลเมื่อกี้ quest ม่วงไม่ถึงนะครับ แล้วก็กลับไปทำ quest ม่วงได้เนาะ พอเราทำ quest ม่วงเสร็จนะครับ ก็วิ่งมาตรงนี้ก็ได้ครับ วิ่งมา หรือใครจะไปทำ quest เขียวตรงสะพานก่อนได้เนาะ เดี๋ยวผมทำ quest เขียวสะพานก่อน จะได้ต่อต่อกันไปนะครับ นี่ครับ ก็ต่อมาเป็น quest เขียวนี้ครับ quest เขียวนี้เป็น quest ที่ให้ปกป้อง Lost Soul เนาะ ก็คือจะมี Lost Soul ให้ปกป้องเนาะ อ่าเหมือนเหมือน Lost Soul ตรงนั้นนะครับ นั่นน่ะ ตรงนั้น ตัวเหมือนมนุษย์ยืนขาวๆเนาะ จะมี Hollow มาตี แล้วก็ฆ่า Hollow ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ต่อมาพอเราวิ่งมาตรงนี้นะครับ วิ่งมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ จะมี quest ส้มตรงนี้นะครับ เห็นเนาะ เป็น quest เหมือน quest ส้มเนื้อเรื่องสุดท้ายของที่ของที่นี่ครับสำหรับ ทางยมทูตหรือว่า เอ่ออารังคานะ อ่า ก็คือเราจะสู้กับอารังคาทั้งหมดห้าตัว เมื่อเราสู้เสร็จนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ เราจะรับ quest ก่อนเนาะ มันจะให้เราไปตี Abyss Monster หรือเป็นบอส ยังไม่ต้องกดไปอีกรอบนะครับ คือกดรอบแรกจะเป็นรับ quest เนาะ สามารถพาเพื่อนไปได้นะครับ อ่า จากนั้นเราวิ่งมาตัวนี้นะครับ รับ quest ที่ตัวนี้เนาะ จะให้ไปในฆ่า Hollow สิบตัวเนาะ เป็น quest จับเวลานะครับ แต่ถ้ามี fast step แล้วไม่ไม่นานนะครับ อ่ะ พอเราได้ fast step นะครับ เราก็วิ่งมาตรงนี้เนาะ รับ quest ที่ตัวนี้นะครับ quest ตัวนี้จะเป็น quest เปิด map นะครับ quest เปิด map พอเรารับ มาทั้งสาม quest นะครับ ให้เราวิ่งข้ามสะพานไปที่เดิมนะครับ เราจะไม่ เราจะยังไม่ฆ่าไปฆ่า Hollow เนาะ ให้เราไปที่โบสถ์ก่อนนะครับ เพื่อไปทำ quest เปิด map นี่ครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้ quest มันจะขึ้นนะครับว่าสำเร็จแล้วที่โบสถ์ จากนั้นเราก็ไปฆ่า Hollow ครับ ทั้งหมดสิบตัว นี่เนาะ ฆ่า Hollow สิบตัวเสร็จปุ๊บ ฆ่า Hollow ไม่ยากเนาะ เราก็ไปทำการสำรวจ map ต่อนะครับ ก็คือพอฆ่า Hollow เสร็จใช่ไหมครับสิบตัว ฆ่า Hollow เสร็จสิบตัวปุ๊บ ตามที่บอกนะครับ ก็คือขึ้นไปด้านบนเนาะ ที่ไม่ต้องรีบขึ้นมาด้านบนนะครับ เพราะว่าจะมี quest สำรวจ map ที่ต้องขึ้นไปด้านบน แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปที่เดิมนะครับ ที่เดิมที่มา ที่มีตัวแจกเวลอะกับ quest ฟ้า นี่เป็นสูตรที่ผมทำเนาะ ซึ่งถือว่าไวนะครับ ไวมาก แต่ว่าการทำสูตรเนี้ยมันทำวันเดียวตันไม่ได้เนาะ ยกเว้นแค่ว่าจะเป็นคนที่เล่นแบบ quest ชั่วโมงเลย นี่ครับ ก็ขึ้นมาเสร็จใช่ไหมครับ เราก็รับ quest ฟ้าตรงนี้ รับ quest ฟ้าเสร็จ เราก็ขึ้นมารับเวลนะครับ เวลนี่จะรับได้แค่หนึ่งครั้งเนาะ หนึ่งครั้งเท่านั้น พอเรารับเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ไปพุ่งลงไปครับ พุ่งลงมาตีวิง ตีวิงเสร็จปุ๊บก็ไปตีซาเวดกับคอ อ่ะ นี่ครับ พุ่งตีวิงแล้วก็ตีซาเวดกับคอ จากนั้นเขาจะให้สำรวจในถ้ำนะครับ นี่ครับ เข้ามา แล้วก็เหยียบตรงนี้นะครับ มันจะมี quest ถ้ำได้แล้วนะครับ หนึ่ง อีกหนึ่ง quest และอีก quest หนึ่งเนี่ย เราต้องกระโดดลงไปด้านล่างนะ แต่อย่าเพิ่งกระโดดนะครับ อย่าเพิ่งกระโดด นี่จะเป็น quest ส้มสุดท้ายของที่โลกนี้แล้วนะ แล้วก็รับ quest นะครับ เขาจะให้เราสู้กับ Flaming Hollow ประมาณสามตัวเนาะ พอเราสู้เสร็จนะครับ เราก็กระโดดลงไปเนาะ โดดลงไปใต้นี้เลยนะครับ โหลดลงไปปุ๊บ เราจะได้ quest ทั้งสองนะ ได้ทั้งหมดสอง quest เลย อ่ะ พอเราทำ quest เสร็จนะครับ แล้วก็ reset ขึ้นมา พอเรา reset เสร็จใช่ไหมครับ ตอนเนี้ยเราน่าจะได้ประมาณเวล ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เนาะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้พีทิสหนึ่งหรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นพีทิสศูนย์ พีทิสศูนย์เนี่ยจะฟาร์มช้านิดนึงนะครับ ถ้าพีทิสตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปเนี่ยจะบวกเปอร์เซ็นต์การฟาร์ม เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ถ้าผมได้ยินมานะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ไม่รู้ว่าเยอะไปหรือว่าน้อยไปนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ มันจะฟาร์มไวเนาะ จากนั้นให้ให้เรากดที่ตัวนี้ครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ ให้เรามาที่ตัวนี้ก่อน แต่ถ้าใครที่ไปเกิดตรงบอส Abyss Monster นะครับ ก็ให้เราไปสู้บอส Abyss Monster ได้เลย ก็คือกดแล้วก็ยืนยันว่าไปนะครับ แล้วจากนั้นพอเราสู้เสร็จนะครับ ก็มากดที่ตัวนี้ กดที่ตัวนี้นะครับ ชั่วแตงแมนนะครับ จะใช้เงิน สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาท ในการไปที่ อ่า กากันต้านะ ก็คือถ้าใครมีเพื่อนเป็นอลังคานะครับ ก็ให้เพื่อนมาเปิดประตูไปอย่างนี้ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงิน อ่ะ พอมานะครับ ก็เราจะมารับ quest ที่คนนี้เนาะ คนนี้ หนึ่ง quest แล้วคนนี้คนที่สองนะครับ รับเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เดินเข้ามาในปราสาทนี้เลย นี่ครับ จะได้ quest ที่หนึ่งเนาะ แล้วก็มาคุยกับเขาเนาะ เป็น quest ที่สอง ตัวนี้เป็นตัวที่จะ warp เรากลับโลกนะครับ ถ้าเรากด yes จะ warp กลับ ตอนเนี้ย คือถ้าเราทำหมดเนี่ยครับ ทำหมดแล้ว ตอนนี้คือถ้าเราทำหมดทุก quest นะ ตามที่บอกเนี่ย ทั้งในนี้ในนั้นนะครับ จะประมาณเวลที่สามสิบนะ สามสิบได้เนาะ ถ้าไม่ถึงก็จะมีวิธีอีกวิธีนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ หลังจากทำ quest นี้ อ่ะ quest นี้นะครับ จะรับได้ตอนเวลสามสิบนะครับ เป็น quest ม่วง ก็คือจะให้เราไปหาเด็กหายนะครับ วิธีไปหาเด็กหายนะครับ ก็คือรับมาใช่ไหม ให้เราไปที่ตัวละครเดิมนะครับ ไปที่ ตัวนี้ แล้วก็จ่ายสามร้อยบาทนะครับ เข้าไป พอเราเข้ามานะครับ จะมีหลุมตรงนี้เนาะ แต่ก่อนลงไปเนี่ย มันเป็น quest จับเวลา ไม่นานนะครับ เอ้ย นานนานนานถือว่านานเลย สี่ร้อยวินะครับ ให้เราวิ่งมาทางด้านหลังนี่ก่อน อ่ะ เราเกิดตรงนี้นะ เราเกิดตรงนี้ ให้เราวิ่งมาด้านหลังนี่ครับ อ่ะ แล้วเรารับ quest ที่ตัวนี้นะครับ เป็น quest ส่งโดนัทนะ เป็น quest ส่งของ พอเรารับใช่ไหมครับ ให้เราวิ่งลงหาหลุมเมื่อกี้เลยครับ อ่ะ นี่ ลงมาในหลุมนะครับ แล้วก็คุยกับคนนี้นะ นี่ครับ ให้เขากินโดนัท เราก็จะได้วิวนะ จากนั้นวิ่งมาทางนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีเด็กอยู่นะครับ เด็กหาย ถ้ามากับเพื่อนที่เป็นอาราคาก็ให้เพื่อนเปิดประตูให้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มากับเพื่อนที่เป็นอารังคา ก็เนี่ยครับ มาที่หลอดเซนโดนะครับ ยืนไกลๆหน่อย เขาจะพาเราขึ้นไปจากหลุมนะครับ โอเคครับ พอเราขึ้นมาจากหลุมนะครับ ให้เรากลับไปที่ตัว warp นะครับ ตัว warp ที่อยู่ในปราสาทตรงนู่นนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ warp นะครับ พอเรา warp มาก็เด็กไปส่งที่ quest ม่วงเมื่อกี้นะครับ นี่เลยเนาะ ส่งที่ตัวนี้ จะรวมๆได้แล้วเวลสามสิบสอง สามสิบ กว่าๆได้เนาะ ก็คืออันนี้คือจบวันแรกแล้วนะครับ คือวันแรกของคนที่พีทีศูนย์เนี่ย จะไปไม่ถึงห้าสิบเนาะ เวลหนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยจะฟาร์มนานเนาะ สำหรับคนที่รีบนะครับ คนที่รีบ ให้มาที่ตัวนี้นะ ตัวนี้สำหรับคนที่รีบให้มาที่ตัวนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ จะมีคำว่าดันไก ใช้ราคาเงิน สี่พัน เนาะ ใช้ราคาเงิน สี่พัน พอเราซื้อมาเสร็จ แล้วให้เรามาคุยกับดันไก master พอเราคุยกับดันไก master นะครับ เขาจะ warp เราไปตีกับดันไก master เนี่ยแหละครับ การตีดันไก master นะครับ ทุกๆการโจมตี damage เนี่ย จะเท่ากับเวลที่เราได้รับนะครับ ถ้าเราสร้าง damage ไป สิบสาม เวลที่เราก็จะได้มา สิบสาม นะครับ มีเวลา สิบห้า นาที ก็คือกดซื้อไปแล้วก็ไปตีนะครับ มันก็จะได้เวลครับ ส่วนใครไม่รีบก็รอ loop มาในวันที่สองครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับการฟาร์มเวล ห้าสิบ แล้วก็มีอีกวิธีนะครับ ก็คือ อยู่ที่ กากันต้าเหมือนกันเนาะ ก็คือตรงนี้ครับ quest ตรงนี้มันยากเนาะ ก็คือไม่แนะนำเนาะ ก็ไม่ต้องรีบก็ได้ แต่คนรีบก็มาก็ได้นะครับ นี่เนาะ ก็จะมี quest เขียวสอง quest นะครับ ก็คือ quest ด้านล่างนี่นะ ตรงนี้จะเป็น quest จับเวลานะครับ ให้ฆ่าอาจูคานะครับ อาจูคา ส่วน quest ด้านบน จะเป็น quest ให้ฆ่า วัตโตลอดนะครับ ก็คือจะอยู่ด้านล่างนี้เนาะ ซึ่งถือว่ายาก ยากอยู่นะ ยากมากเนาะ ตัว ตัวอาจูคาวัตโตลอด พอครบเวลสี่สิบนะครับ ให้เราลงมาที่ในหลุมนี้เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ โอเคครับ พอเราครบเวลสี่สิบเนาะ แล้วก็เดินลงมา เดินลงมาเสร็จปุ๊บ นี่ครับ quest ม่วงเนาะ quest นี้จะรับได้ตอนเวลสี่สิบนะครับ แล้วก็รับ quest ม่วงตรงนี้ เขาจะให้สู้กับเมนอสเนาะ นี่ครับตัวนี้เมนอส ให้เราฆ่าสองตัว ตรงนี้แค่สองตัวนะครับ สองตัว แล้วให้เราขึ้นไปนะครับ พอเราฆ่าเสร็จใช่ไหมครับ สองตัว แล้วก็กระโดดขึ้นไปเนาะ แต่ก่อนขึ้นไปเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการหลบเมนอสหน่อยเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็คือเวลาตีนะครับ นี่ครับ หลบงี้นะครับ ก็คือมันจะชาร์จเซโลก่อนนะครับ มันจะวีดแล้วชาร์จเซโลนะครับ มันจะชาร์จค้างไว้ก่อน ประมาณ ไม่รู้กี่นาทีนะครับ แต่มันจะชาร์จค้างไว้ แล้วเราลองกะสักประมาณสามวิครับ หลังจากมันชาร์จค้างไว้เสร็จปุ๊บ เราก็กด fast escape มานะครับ มันจะหลบแบบศูนย์ damage ได้นะครับ ซึ่งถือว่าดีเนาะ ส่วนมันจะเรียกเสกฮอนโลออกมาด้วยนะครับ ก็ยอมโดนโดนตีไปหน่อยก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ตีครบแล้วสองตัวนะ ให้เรามาเราขึ้นมานะครับ สองตัว แป๊บนะครับ โดดไม่ขึ้นเนาะ จะมี quest เขียวตรงนี้เนาะ เราเดินขึ้นมา ด้านบนนะครับ นี่ครับ quest เขียวตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือน Abyss Monster นะครับ เป็น raid boss เนาะ เป็นเหมือน raid boss จะพาเราไปตีเมนอสเนาะ หนึ่งตัว มันก็จะ quest ทั้งสองอันนะครับ ก็จะได้ทั้งเวลแล้วก็เงินเร็วขึ้นเนาะ ส่วน quest ตรงนี้นะครับ ก็ใครว่างก็ทำก็ได้นะครับ สำหรับคนว่างเนาะ เพราะว่ามันได้เวลกับเงินน้อยมาก จะให้เราฆ่า Perfect อลังคานะครับ ด้านล่างนี้เนาะ ซึ่งก็พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น quest ม่วง Hollow Thief นะครับ มันจะพาเรา เอ่อ ให้เราช่วย จะให้เราช่วยสำหรับการอันนี้ ให้เราไปช่วยเรื่อง Hollow มันจะมี Hollow นะครับ จะวิ่งเข้าเหมือน เหมือนจุดหมายอะอะ จะเป็น Hollow วิ่งเข้าจุดหมายเนาะ คือให้เพื่อนไปยืนรอหรือใครไปยืนรอก็ได้นะครับ ให้ช่วยตีนะ ครับ ส่วนใครที่มีฟาเรเข็มก็รีบวิ่งนะครับ วิ่งข้ามสะพานเนาะ นี่ครับ มันจะมี Hollow วิ่งอยู่ตรงนี้เนาะ วิ่งเป็นทางตรงนะครับ แล้วก็ฆ่ามันให้ตายก่อนที่มันจะเข้าเส้นนะครับ เส้นชัยก็คือตรงนี้เนาะ ตรงนี้ครับ ก็คือถ้าเราเป็นยมทูตนะ ถ้าเราเป็นยมทูต Hollow จะวิ่งมาประมาณถึงตรงใกล้ๆถึงถึงแล้วครับ ประมาณตรงนี้ แต่คนที่เป็นอลังคาเนี่ย เขาจะเปิดประตูได้อยู่ละ Hollow ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กำลังวิ่งวิ่งแบบไกลๆเลย พอเราทำเสร็จนะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บ เวลห้าสิบนะครับ นี่คือทั้งหมดแล้วเนาะ พอเราเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ เป็นตัวพาเราไปโซโซนไซตี้เนาะ แล้วก็กดไปนะ คลิปนี้ผมจะสอนแค่ห้าสิบเวลก่อนเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ก็จริงๆก็คือผมบอกไม่หมดเนาะ จริงๆมี quest เขียวอีกหนึ่ง quest นะครับ ตรงสะพานนะครับ ก่อนข้ามสะพานไปฝั่งอีกฝั่งไปตีอลังคานะครับ จะมี quest เขียวอยู่หนึ่ง quest อยู่ตรงภูเขาเนาะ ก็ลองไปหาหาดูนะครับ จะมีหนึ่ง quest นะ ก็แค่นี้แหละครับ ที่ลืมบอก